สวัสดีครับช่องทายตามดาวครับคลิปนี้จะมาเสนอลักนาราศีตุลน,นะครับทำนายดาวพระรหัสย้ายราศีนะครับจากเมษไปสู่พฤกษบในวันที่30เมษายนนี้นะครับก่อนอื่นเราต้องมารู้จักก่อนว่าพระรหัสเนี่ยของลักนาราศีตุลน,น่ยเขาเป็นเจ้าเรือนอะไรก่อนอันดับแรกเขามาจากธนูครับ ธนูคือสหัสชาครับสหัสชาคืออะไรสหัสชาคือเพื่อนหรือญาตินะครับหรือการติดต่อประสานงานใดๆอันนี้คือสหัสชะนะครับอีกเรือนหนึ่งเข้ามาจากราศีมีนราศีมีนเนี่ยคือพบอรลิอรลิแปลว่าอะไรฮะอรลิแปลว่าปัญหาครับปัญหาอุปสรรคภาระหนีสินก็ได้ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้นะฮะมะเร็งดวงชะตายอย่างเนี้ย เดิมวันนี้เดี๋ยวนี้ตั้งแต่สงกรา์ปี66จนถึงสงกรารปี67เนี่ยย้อนรอยกันสักนิดหนึ่งพระรหัสมาล็งลักครับนี่ส่วนดีมันดีนะครับการที่พระรหัสมาล็งลักอะนะฮะแต่ถ้าเอาภบเรือนมาละนะฮะถ้าเอาพบเรือนมาอะอย่างเช่นอลิมาล็งเนี้ยปัญหาฉันมีปัญหาเหรอฉันจะเจ็บไข้ได้ป่วยเหรอไอ้มันถ่ายได้นะนะครับทีนี้อลิมาอยู่ในภพ ปัตตุนี้ปัตตุนี้มันแปลว่าคู่ครองคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะฮะก็แสดงว่าตั้งแต่สงการปี66จนถึงวันนี้ก่อนจะย้ายเนี่ยเดิมเดิมอะไรฮะเดิมฉันอาจจะมีปัญหากับคู่ครองก็ได้เดิมฉันอาจจะมีปัญหากับคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาก็ได้ไอ้คำว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเนี่ยคนมาร่วมหุ้นกับคุณก็เป็นคู่หุ้นส่วนนะครับเราธนาคารเนี่ยธนาคารก็เป็นคู่สัญญานะครับ คู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาไปเซ้งแผงเส้นแผงเจ้าของแผงเก่าเงี้ยก็เป็นคู่สัญญาเราไปเช่าบ้านอา้า uh. วบ้านหลังนั้นเจ้าของบ้านก็เป็นคู่สัญญาฉัน hmm. เหมือนกันเนี่ยอาจจะเกิดปัญหากับท่านเหล่านั้นได้การที่เขามาหล็งรักนะฮะบางคนก็เจ็บไครได้ป่วยอ้าวอาลีนี่นะบางคนก็มีปัญหากับ uh. คู่ครองอาจใช้ได้เหมือนกันบางคนก็มีปัญหากับคู่สัญญาเหมือนกันอีกนะฮะทีน hmm. ี้พระรหัสจะย้ายจากราศีเมษไปสู่พฤกษ์ พอย้ายไปเป็นอย่างไรล่ะทีนี้ต้องบอกว่าลัคนาราศีตุลเนี่ยการที่พระรหัสจะย้ายจากเมษไปสู่พฤกษพเนี่ยเหมือนกับที่เมษเนี่ยยังอยู่ในจุดตั้งที่ดีนะทว่ากันแล้วเพราะพบเรือนเขาไม่ได้เสียนะฮะแต่ย้ายไปเนี่ยย้ายไปอยู่ภพที่8ดครับนะครับย้ายไปอยู่ภพที่8พบภพที่8ดคือภพมรณะนะเอาละเอาละโดนเรื่องละ พระรหัสตกมรณะนี่ถือว่าไม่ดีนะฮะสำหรับลัคนาราศีตุลน,นะเะพราะรหัสเป็นภพแปดเนี่ยไม่ดีครับนะฮะภพเรือนอลัลลีไอมรณะนี่มรณะแปลว่าอะไรมรณะแปลว่าจากไปมรณะเจ็บไข้ได้ป่วยมรณะส่วนดีมี <c oughs> เหรียญจะมีสองด้านเสมอฮะในภพเรือนที่เสียหายยังมีความดีงามซ่อนอยู่ครับเช่นมรณะแปลว่ามรดกก็ได้นะครับเรื่องเก่าเก่าที่ฉันทําเอาไว้ เกิดความดีงามอันนี้ก็ได้ครับการที่พรหัสย้ายไปอยู่พฤกษบเนี่ยลัคนาราศีตุลเนี่ยนะฮะอาจจะเรียกว่าทรัพย์สินเก่าๆที่ฉันมีอยู่อ่ะบางคนมีบรดกตกทอดที่ได้มาแล้วอืมนะฮะไอไอสิ่งที่ได้มาแล้วมรดกตกทอดที่ได้มาจะเป็นบ้านที่ดินยานยนต์อะไรก็ช่างเหอะอาจจะเกิดความเสียหายได้ครับนะครับเกณฑ์เอเกณฑ์ซ่อมบ้านซ่อมรถเลยเหรอ ทายได้อย่างนั้นเหมือนกันนะครับหรือมรดกตกทอดที่ได้มาเกิดความเสียหายก็ได้ครับนะฮะไอ้มรดกเช่นบางคนมีที่ดินอยู่เนี้ยที่ดินร้อนจีเลยอะไรร้อนจี๋ล่ะก็มันเกิดอามันเกิดปัญหาขึ้นน่ะบ้านที่ได้มาเฮ้ยมันเกิดปัญหาขึ้นไอ้คาว่ามรดกเนี่ยที่ดินที่ได้มาจากมรดกบ้านที่ได้มาจากมรดกยานยนต์ที่ได้มาจากมรดกหรือที่ฉันไปซื้อมา ซื้อต่อเขามาเนี่ยอ่าไปซื้อต่อเขามาเนี่ยระวังมันมีปัญหาได้นะครับเพราะว่าอลิมาอยู่ตรงเนี้ยนะฮะอลิคือปัญหาไงมันมีปัญหาได้นะนะครับมีปัญหาได้นะครับบ้านที่ดินยันยอนที่มีอยู่อ่ะเกิดปัญหาร้อยแปดพันอย่างแหละแต่ละคนไม่เหมือนกันหรอกจะให้ลัคนาราศีตุลมันเหมือนกันทุกกระเบียดนิ้วไม่ได้หรอกครับแต่มันอาจจะมีความเดือดร้อนคล้ายๆกันนะฮะที่ดินที่่านได้มาตั้งนานแล้วได้มาตั้งนนนานนานแล้วนะฮะ มีคนให้มานะผู้หลักผู้ใหญ่ให้มาครั้งนี้มันเกิดปัญหาอะไรบางอย่างที่จะต้องแก้ไขหรืออาจจะเรียกว่าคุณไปมีปัญหาอะไรบางอย่างเช่นคุณไปม,มีภาระหนี้สินขึ้นอาจจะต้องใช้ที่ดินบ้านที่เป็นมรดกตกทอดมาเอาไปแก้ไขปัญหาแก้ไขยังไงบางคนก็เอาไปเข้าธนาคารบางคนก็ขายไปเลยเพื่อเอามาแก้ไขอันนี้ก็ถ่ายได้นะครับแบบนี้ก็ถ่ายได้ครับนะ หรืออาจจะบอกว่าอลิตกมรณะเนี่ยอลิมะเลงเจ็บไครได้ป่วยอลิตกมรณะก็เราวังเจ็บไครได้ป่วยได้เหมือนกันหรือบางคนผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยอุปถัมภ์้ำชูฉันเคยช่วยฉันช่วยมาตลอดอะพอตกลพอตกมรณะเป็นไงเฮ้ย,เข,ย,เ,ขยเขาไม่ช่วยอะร้อยวันพันปีช่วยมาตลอดพระรหัสมาอยู่ที่พฤกษบตั้งแต่30เมษายน ไปจนถึงหลังสงกรานปีหกแปดกลับไม่ช่วยฉันนะไม่ใช่ว่าย้ายปุ๊บต้องทำงานปับ๊บได้ย้ายปุ๊บทำงานปั๊บก็ได้นะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะทิ้งระยะเวลาสมเดือนหเดือนอะไรก็ว่าไปเพราะอะไรครับเพราะรหัสเขาเป็นดาวปีครับเขาอยู่ตรงนี้อยู่เป็นปีพออยู่เป็นปีเหมือนกับเขารับหน้าที่มาทำสิ่งนี้แต่ทำวันไหนล่ะ ก็เขาอยู่ตรงนี้ได้ปีหนึ่งแสดงว่าในปีคือเอาแบบกลมๆนะสงกรานต์ปี67ถึงสงกรานต์ปี68เนี่ยวันไหนก็ได้ที่เขานึกอยากจะทําเขาก็ทําอ่ะเพราะเขาอยู่ตรงนี้ไม่ไม่ไหวติงอะ่ะคือเขาเคลื่อนที่แหละครับเดินหน้าบ้างถอยหลังบ้างแต่เขายังอยู่ในตรงเนี้ยหนึ่งปีเนี่ยวันไหนเวลาไหนที่เขาอยากจะทําเขาก็ทาแสดงว่าฉันต้องระวังเป็นปีเลยเหรอคุณต้องระวังเป็นปีเลยครับ นะฮะไอมรดกตกทอดที่ได้มาหรือเอาไปซื้อมรดกตกทอดเข้ามาเนี่ยเกิดปัญหาอาจจะเดือนนี้เดือนหน้าแต่แต่เขาเอาแน่ล่ะแต่เขาเอาแน่ละเฮ้ยไม่มีดีบั่งเลยเหรอเอา้าต้องมีนะฮะต้องมีอะไรที่จะบอกว่าดีหรือร้ายล่ะบางทีเนี่ยดาวอยู่เฉยๆเนี่ยเราต้องจับทักษะดูครับทักษะคืออะไรฮะทักษะก็คือบริวารอายุเดชสีมูลละ อุตสาหะมนตรีการากินีจะมีทั้งหมด8ทักษะ7ใน8ส่วนถือว่าดีครับบริวารอายุเดชสีมูลละอุตสาหะมนตรีอันนี้ถือว่าทักษะไม่เกเรฮะถือว่าดีจะมีแค่หนึ่งเดียวคือการากินีกาลีคือไรกาลีคือไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวงอย่างที่บอกฮะบางคนตกทักษะดีทักษะดีคุณส่วนเนี้ทายว่าได้มรดกเลยนะแต่อะไรฮะแต่มรดกที่จะได้มา ต้องแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างก่อนนะต้องแก้ไขก่อนมีปัญหาหแก้ไขเมื่อแก้ไขแล้วก็ได้มาอย่างดีงามอันนี้ก็ถ่ายได้ครับนะฮะอันนี้ก็ถ่ายได้นะฮะทีนี้ถ้าตกถ้าตกไปว่ากาลกินีละ่ะอย่างที่บอกฮะผู้หลับผู้ใหญ่ที่เคยช่วยกลับไม่ช่วยซะอย่างนั้นไอ้มรดกตกทอดที่มีอยู่อ้าวเดือดร้อนอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับทีนี้อีกเรือนหนึ่งคือธนู ธนูนี่สหัดชะนะครับป่อกี้บอกคุณหลับผู้ใหญ่ที่คอยอุปถมัมภ์คำชูก็ไม่ช่วยฉันทีนี้สหัดชะมันแปลว่าญาติแปลว่าเพื่อนแปลว่าคนใกล้ชิดนะเพราเป็นอย่างเนี้ยอาจจะทายได้ว่าเพื่อนสร้างปัญหาญาติฉันสร้างปัญหาคนใกล้ชิดฉันสร้างปัญหาให้กับฉันอันนี้ก็เกิดขึ้นได้นะครับสำหรับลัคนาราศีตุลน,นะ หรืออาจจะเรียกว่าไม่เกี่ยวว่าคนนะนะอาจจะเรียกว่าสังคมแวดล้อมสร้างปัญหาให้เดือดร้อนก็ได้ครับอะไรคือสังคมแวดลอ้อมบ้านคุณอยู่ตรงเนี้ยไอ้รอบๆบ,บ้านคุณน่ะอาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับคุณได้หรือในในกลุ่มแบบชุมชนนั้นนะอา่าคือขยายออกไปสักนิดหนึ่งไม่ไปไกลมากนะไม่ไกลมากฮนะออกไปอีกสักนิดหนึ่งนะอาจจะในซอยเนี้ยเออ อยู่ในซอยเดียวกันเนี้ยไอ้ต้นซอยเออสังคมแวลดล้อมที่อยู่ไม่ไกลกันนักอ่ะนะฮะสร้างปัญหาให้กับคุณอันนี้ก็ถ่ายได้นะฮะเพื่อนที่เคยพึ่งพากันได้อาจจะพึ่งพาไม่ค่อยได้นะครับคนใกล้ชิดเคยพึ่งพากันได้อาจพึ่งพาไม่ได้นะฮะญาติพี่น้องอาจพึ่งพากันได้ครั้งนี้อาจพึ่งพาไม่ได้นะฮะรวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนกันเลยฮะเคยพึ่งพาได้กลับพึ่งพาไม่ได้ นะครับบางคนก็เจ้านายนะครับผมบอกให้เจ้านายเจ้านายที่เคยอุปถมัมภ์คำชูกันมาวันนี้ต้องอยู่กันอย่างเขาเรียกว่าอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอะ่ะคือไม่ค่อยเข้าหน้าผู้ใหญ่อะ่ะเข้าหน้าผู้ใหญ่ไม่ค่อยติดก็ได้บางทีนะฮะผู้ใหญ่เล่นงานเอาอย่างเงี้ยทายได้อย่างนั้นด้วยนะฮะพระรหัสเนี่ยตีได้หลายแบบครับตัวดาวเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะตัวเรือนเขาเป็นใครล่ะเห็นไหมอลิเอ้ยมรณะเนี่ย มันเป็นพบเรือที่เสียหายมันทายดีได้แต่ทายได้น้อยมากแต่ก็ยังทายได้เช่นอยู่ตรงเนี้ยถ้าเกิดเป็นสีเงี้ยอสลีมงคลนะ่ะผู้หลักผู้ใหญ่เป็นสลีมงคลอย่างเงี้ยตีลังกากลับเมื่อกี้บอกเฮ้ยพึ่งไม่ได้คราวนี้ผู้หลับผู้ใหญ่อาจมอบมรดกตกทอดอะไรบางอย่างให้บางคนได้เป็นที่ดินเป็นบ้านอ่าชอบคิดอย่างเงี้เป็นทรัพย์สินเงินทองอาจจะให้วิชาความรู้ก็ได้นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่นําวิชาความรู้ที่ดีงามให้กับตัวเองอย่างเงี้ยเป็นสิรีมงคลนี่นะฮะเพื่อนฝูงให้การช่วยเหลืออะไรบางอย่างแก่คุณเห็นไหมตีลังกากับทันทีเลยนะครับมันมีส่วนดีที่ทายได้ครับและก็มีส่วนร้ายที่ต้องถ่ายแต่ว่าร้ายเนี่ยมันจะชัดเจนกว่าดีครับเพราะพบเรือนเขาเสียพอพบเรือนเสียทายเสียซะส่วนใหญ่ทายดีได้ส่วนน้อยครับ ในส่วนดียังมีอะไรอีกในส่วนดีที่ว่าเขาเป็นอิอลิมรณะนะฮะปัญหาอุปสรรคที่มีอยู่หมดสิ้นกันสักทีอันนี้นะ่าจะทักษะดีแหละนะฮะปัญหาที่เคยมีพอจบเลิกไปให้พ้นพ้นอ่ามรณะจากไปเนี่ยจากไปสักทีทายได้อย่างนั้นนี่คือส่วนดีนะ,ะหรือหรือหรือบางคนเนี่ยจะต้องไปอยู่ในทักษะดีนะ อาจจะต้องไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะฮะกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพนี่คือภาคกลางต่างถิ่นแดนไกลนี่เขานับภูมิภาคนะฮะภาคกลางอาจจะได้ไปอยู่ภาคเหนือภาคใต้อีสานตะวันออกตะวันตกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะอาจจะมีการเรียกว่าไปอยู่แดนไกลอะ่ะอาจจะเป็นอย่างนี้ได้แต่ทีนี้ถ้าทักษะเสียนะฮะพอทักษะเสียปุ๊บเนี่ยอาจจะต้องเดินทางไกลแบบไม่จํา เรียกว่าไม่สมยอมจะเดินทางเนี้ยไม่อยากจะเดินทางไกลอ่ะแต่มีเหตุให้ต้องเดินทางไกลอ่ะจำใจอ่ะเออจำใจที่ต้องเดินทางไกลเพื่ออะไรบางอย่างไม่อยากไปเลยต้องไปอันนี้ถ้าทักษะเสียจะเป็นอย่างนี้ทักษะดีจะไปได้มีมีเหตุต่างถิ่นแดนไกลให้คุณให้คุณกับดดงชะตานะครับ หรืออาจจะเรียกว่าเห็นไหมตีไปตีมาโยนไปโยนมันโยนได้ครับดาวหนึ่งดวงนี่ทายได้อื้อเลยนะครับนะถ้ารักษาเสียงเงี้ยอาจจะต้องเดินทางไกลไปอยู่ในที่เหม ok ือนกับชีวิตอาจจะต้องไปอยู่ไกลๆแล้วก็อยู่อย่างใช้คําว่าลําบากก็ได้ครับใช้คําว่าลําบากยังได้เลยนะถ้ารักษาเสียนะรักษาดีไปอยู่ทางไกลไปอยู่ทางไกลแล้วจะดีขึ้นครับนะไปอยู่ทางไกลแล้วจะดีขึ้นครับ ในส่วนของพฤหัสบดีนะครับนจะอยู่ประมาณนี้นะครับสําหรับลัคนาราศีตุลน,นะครับถ้ามีอะไรนึกออกหรือคิดอะไรออกได้มากกว่านี้นะฮะก็จะทํานายใหม่เพราะว่าผมเนี่ยทำนายแบบสดๆทั้งนั้นนะฮะไม่ได้มีสคริปอะไรล่วงหน้าก็เลยนึกออกอะไรก็ทายไปอย่างนั้นนะครับประมาณนี้ครับสวัสดีครับผม